กินข้าวกินข้าวลูกกินข้าวลูกอ่ะอ่ะกินข้าว อ่ะให้หนูค่ะให้หนูหนูขาเจ็บ อ่ะกินข้าวลูกกินข้าวลูก กินเลยลูกกินเลย กินเลยลูกอ่ะกินซะกินซะ อ่ะกินซะลูกอ่ะอ่ะชอบกินกับพี่น้ำตาลอ่ะแม่เทให้อ่ะ อ่ะกินกินพี่วัว กินกับพี่น้ำตาลไป อ่ะแม่แดงอ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะกินซะกินซะกินซะ กินลูกกินกินกิน อ่ะกินซะ กินซะลูกกินซะอืม ตัวน้อยกินข้าว กินข้าวกินข้าวลูกตัวน้อยกินเลยกินเลยลูก กินซะลูก ไม่ให้ลูก ตัวน้อยอ่ะแม่ลูกอ่ะแม่ให้ลูกคนละอันเอาเลยลูกอ่ะ อ่ะ แม่ให้แม่แดงกับตัวน้อยคนละอันแบ่งกันลูกเออดูดูแม่ลูกกระดิกหางสิดูแม่ลูกกระดิกหางสิกินเลยลูกกินเลย น้อยรอเดี๋ยวนะนี่แม่มีข้าว มีข้าวกับขนมให้หนูกับแม่ด้วยนะเดี๋ยวแม่หย่อนเข้าไปนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่หย่อนเข้าไปนะลูกนะ รอแป๊บนึงลูก อย่างน้อยกินลูก กินเลยลูก อุ้ย อุ้ย ไฟแม่เกือบหล่นเลยเดี๋ยว อย่างน้อยกินลูก มีขนมด้วย กินได้ไหม กินได้ไหมลูก เดี๋ยวแม่เปิดถุงให้เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอาไม้เขี่ยว คนสวยไหมสวยคนสวยมาแล้วเหรอคะกินเลยลูก คนสวยกินเลย กินเลยลูกกินเลย แม่ใส่อาหารเม็ดกับขนมแท่งมาให้ด้วย เออนอนกินซะนะ นอนกินนะลูก อืม กินเลยลูก คนสวยกินเลยค่ะ กินกับลูกเลยลูก กินซะลูก แม่เอาไฟส่องให้นะเดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำ ตรงจุดเจ้าด่างเจ้ากี้ก่อนนะลูก น้ำลูก เอาอีกเปล่า อืมไม่อยากกินแล้วเหรอ อากาศมันเย็นใช่ไหม กินขนมด้วยลูก แม่มีขนมให้ด้วยคนสวย ในถุงมีขนมด้วยนะ ลางพ่อเจ้าน้ำตาลพร้อมยัง อ่ะ อ่ะ อันนี้ของถาดใหญ่ นี่ถาด อ่ะ ของดำค่ะ กินเลยค่ะ เออ กินเลย เอ้ยเอ้ยกินข้าวลูกกินข้าวลูกอ่ะกินข้าวลูก เออพ่อเจ้าน้ำตาลกินข้าวลูก <laughs> เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูก กินเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแม่เอาขนมให้นะลูก เออเออกินซะลูกกินซะ ขนม อันนี้ให้ดำค่ะ <laughs> อันนี้ให้พ่อเจ้าน้ำตาลค่ะ <laughs> น้อยว่าไงลูกหนู ว่าไงเจ้าแฝดเออมามากินข้าวกินข้าวมา มารอแป๊บนึงลูก น้ำให้ลูกเสือน้อยกินลูก กินเลยค่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูกกินเลยเจ้าแฝดกินเลยลูก เจ้าแฝดกินเนี่ยเนี่ยเจ้าแฝดกินเนี่ย เจ้าแฝดกินนี่ลูกเอ้ย กินลูกกินแม่เทน้ำให้แล้วนะ กินน้ำลูกเออ เจ้าแฝดกินเลยลูก ลูก มาเออมากินข้าวกินข้าวลูก เดี๋ยวกินข้าวเร็ว อืม อืม อืมอืม อืม กินข้าวลูก มาทำน้ำแข็งมาให้กินน้ำแข็งกินน้ำแข็งลูกชื่นใจลูก ชื่นใจเออคนท้องดูกระดิกหางดูกระดิกหางเออกินน้ำแข็งลูกชื่นใจไหมชื่นใจไหม ชื่นใจไหมตัวเล็กปีสองเออดุยดุย กินน้ำแข็งลูกเออเดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้กินนะ ข้าวไว้สองกะละมังนะเนี่ยแม่ทำน้ำซุปมาให้อ่ะกินไปก่อนกะละมังนึง อ่ะ อ่ะกินไปก่อนอีกกะละมังนึงไม่เอาให้อีกอันนึงอันนี้น้ำซุปเยอะหน่อยลูกอ่ะ กินเลยลูก น้ำซุปใส่ไข่ อ่ากินแล้วลูก คนท้องชอบกินน้ำซุปแม่รู้ ใช่ไหมคะคนท้องชอบกินน้ำซุปกินเลยลูกอุ่นๆไม่ร้อนเอามาให้กัดเล่นเอาไป อุ้ย อืม อืม เอาไป อ่ะบีสองอ่ะ บีสองครับของบีสอง <laughs> กัดเล่นลูกอ่ะโอ้ย อ่ะลูกอ่ะ ขนมลูกกินขนมลูกเออ มาไปกินขนมมาลูก คนท้องอร่อยไหมคะ คนท้องอร่อยไหมคะ เออตัวเล็กบีสอง อืมไม่เอาด้วยกินของเก่ายังไม่หมดไม่เอาด้วยเออกินไปลูกเออคนท้องบอกแม่หย่อยจังเลยแม่ค้าหย่อยจังเลยคนท้องบอกค่ะ กินนะเปล่าขนม น่ะ ขอบคุณแม่คุกกี้นะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอบคุณแม่คุกกี้นะลูกเออ <laughs> น้องขอบคุณแม่คุกกี้นะ ที่เอาขนมมาให้อ่ะเนี่ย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  มาจากอังกฤษนะเออลงไปก่อน ดื้อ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  ดื้อบอกว่าอย่าอย่าปีนมาขาเลอะเออกินไวนะลูก อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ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  อ่ะเอาเอา เอาเอาเอาตัวเล็กอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อรอเดี๋ยว <laughs> อร่อยใช่ไหมตัวเล็กเข้าไป อ่ะ บีสองอ่ะ อ่ะคนท้องอ่ะ อ่ะ บีสองอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ โอ้กินหมดละโอ้ละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือไม่ใช่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะ ฮะอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ย คนท้อง อ่ะอ่ะ บีสองอ่ะอ่ะตัวเล็กอ่ะ โอ้โอ้อร่อยอร่อยอร่อยดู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 คนท้องดิ ละลายละลายในปากแป๊บเดียวเองไม่ใช่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะฮะพอเข้าไปถึงหายไปเลยเนี่ยหืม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 อะไรว่า โอ้ยจะเอาทั้งถุงโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเอาทั้งถุงโอ้ยโอ้ยบอกแม่คุกกี้บอกแม่คุกกี้หนูขอหนูขอทั้งถุงได้ไหมโอ้ยโอ้ยคนท้องบอกแม่จะเอาทั้งถุงโอ้ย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 เอาทั้งถุงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงล้างล้างโอ้ยคนท้องบอกแม่จะเอาทั้งถุง แม่จะเอาทั้งถุง โอ้ยโอ้ยขาดแล้วโอ้ยยุยยุยโอ้ยเอาไปทั้งถุงแล้วโอ้ยขอคืนขอคืนโอ้ยไม่ให้คืนด้วย ขอคืนได้ไหมขอคืนได้ไหมคนน้องโอ้ยโอ้ยดูดูคนน้อง แม่ขอคืน แม่ได้คืนมาแล้ว อ่าอ่าแม่ให้อ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ โอ้ยแม่ติดกำแพงแล้วลูกโอ้โห เดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะคะ ตัวเล็กอ่ะ อ่ะบีสอง แม่เก็บห้องสะอาดแล้วนะคะ นี่ของคนท้องค่ะ เออดูดูบอกจะแม่จะกลับไม่กินขนมดูดูโอ้จะล้างแม่ไว้โถถังกะละมังลูกรักลูกรักเออฝันดีลูกนะแม่เก็บห้องให้สะอาดแล้วนะคะ ข้าวยังเหลืออยู่เดี๋ยวไปกินนะ นะแม่ใส่ไข่มาให้ด้วยเดี๋ยวเสียนะลูกอ่ะแม่ให้คนท้องสองอัน อันนี้ของบีสองอีกอันหนึ่งนะ อันนี้ของตัวเล็กอีกอันหนึ่งฝันดีลูก แม่ไปแล้วลูกดึกแล้วค่ะ ดึกแล้วค่ะกี่โมงแล้วคะ จะเที่ยงคืนแล้วค่ะเดี๋ยวแม่แวะไปหาวันพระก่อน ฝันดีลูกอ่ะแม่ให้เสือน้อยอ่ะ เอาไหมคะเสือน้อยขนมไหมคะ เอาไหมคะ เอาเปล่า จะขับแม่จะจะวิ่งตามแม่เดี๋ยวเราเนี่ย เอาขนมไปซ่อนก่อนไปลูกไป ขนมไปซ่อนก่อน ไปขนมไปซ่อนก่อนลูกโอ้โหเพื่อนโชคดีเต็มไปหมดเลยอ่ะแม่ให้ลูก เอาเปล่า เอาเปล่า อ่ะแม่ให้เพื่อนโชคดีดูเพื่อนโชคดีกระดิกหางรอแม่อ่ะยุ้ยยุ้ยโอเค อ่ะแม่ให้ลูก อ่ะ ใครเอา เอาเร็ว อ่ะแม่โยนให้ลูก อ่ะ เอาลูกอ่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยแม่ไปแล้วนะโชคดี เออบุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกเออเออลูกเออ รับคีโมสี่เข็มครบแล้วนะลูกเป็นกำลังใจให้บังเอิญนะให้บังเอิญหายไวนะลูกแล้วเดี๋ยวพาบังเอิญมาอยู่เป็นเพื่อนกับพวกหนูนะอืม กินขนมนะลูกแม่โยนมาแล้วนะกินให้อร่อยนะเออเออ